จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ เอ๊ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะวันนี้ครูเปิ้ลอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหนคะเด็กๆเห็นไหมวันนี้ครูเปิ้ลอยู่ในสวนดอกไม้ค่ะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยส่งกลิ่นหอมชื่นใจเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูเปิ้ลพาเด็กๆมาผ่อนคลายกันในสวนดอกไม้ เอ๊ะ แต่ว่า วันนี้ ครูเปิ้ลน่ะพาเด็กๆมาผ่อนคลายที่สวนดอกไม้แต่ว่าวันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวจังหวะกันด้วยนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาเต้นประกอบเพลงกันด้วยค่ะในเพลง ดอกไม้บานค่ะ เด็กคะ ก่อนที่เราจะไปทำท่าเต้นกันนะคะเดี๋ยวครูเปิ้ลให้เด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนนะคะไปเลยค่ะ
บาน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บาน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน วันนี้เธอไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้เธอผลิดอกเบ่งบาน อวดสีสัน ส่งกลิ่นไกล ดึงดูดใจให้ใครใครมาช่วยเธอขยายพันธุ์ นกตัวน้อยและเหล่าแมลง ช่วยนำพาเกสรดอกไม้ จากดอกนี้ไปดอกนั้น มีน้ำหวานตอบแทนน้ำใจ ให้เกสรตัวผู้ตัวเมีย ได้ไปเจอกันอยู่ร่วมกันไว้ จากดอกไม้กลายเป็นผลไม้สืบพันธุ์ต่อไปอุดมสมบูรณ์ บาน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บาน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบา นกตัวน้อยและเหล่าแมลงช่วยนำพาเกสรดอกไม้จากดอกนี้ไปดอกนั้นมีน้ำหวานตอบแทนน้ำใจให้เกสรตัวผู้ตัวเมียได้ไปเจอกันอยู่ร่วมกันไว้จากดอกไม้กลายเป็นผลไม้สืบพันธุ์ต่อไปอุดมสมบูรณ์ บาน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บาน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน
เด็กๆคะเมื่อกี้นี้เด็กๆได้ฟังเพลงดอกไม้บานไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กได้ฟังเพลงไปแล้วเดี๋ยวเด็กๆมาปฏิบัติท่าเต้นพร้อมคุณครูเปิ้ลได้เลยค่ะ
บาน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บาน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 เจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน วันนี้เธอไม่เหมือนเมื่อวานวันนี้เธอผลิดอกเบ่งบาน อวดสีสัน ส่งกลิ่นไกล ดึงดูดใจให้ใครใครมาช่วยเธอขยายพันธุ์ นกตัวน้อยและเหล่าแมลงช่วยนำพาเกสรดอกไม้จากดอกนี้ไปดอกนั้นมีน้ำหวานตอบแทนน้ำใจ ให้เกสรตัวผู้ตัวเมียได้ไปเจอกันอยู่ร่วมกันไว้จากดอกไม้กลายเป็นผลไม้สืบพันธุ์ต่อไปอุดมสมบูรณ์ บาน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 เจ้าเอ๋ย ดอกไม้เบ่งบาน บานบา นบานบานบานเจ้าเอ๋ย ยายเจ้าจึงบาน
ยังไงบ้างคะเด็กๆคะเพลงดอกไม้บานค่ะ เห็นไหมคะ ฟังเพลงดูแล้วก็สดชื่นเลยค่ะ ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมใช่ไหมคะ ดึงดูดให้มีกลิ่นหอมสีสันสดใสสวยงามเลยเด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักผ่อนคลายให้กับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆได้ดูคลิปแล้วอย่าลืมทำคลิปส่งครูเปิ้ลกันด้วยนะคะเด็กๆคะ วันนี้พี่ดอกไม้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ